น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ ในสารคดีชุด แปดสิบสี่ กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
เมื่อวันที่หนึ่งมกราคม สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี ทรงมีพระประสูติการพระราชโอรสองค์ที่หกสิบเก้าในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลทรงมีพระอัจฉริยภาพตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาทหารเรือ วิชาสาธารณสุขและวิชาแพทย์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด พระองค์ทรงทำคุณประโยชน์นานับประการให้แก่ชาติบ้านเมือง ทรงสนับสนุนการศึกษา การสาธารณสุขและการแพทย์แผนปัจจุบันมาโดยตลอด พระเกียรติคุณดังกล่าวเป็นที่ประจักษ์เด่นชัด จนได้รับพระราชสมัญญาว่า พระบิดาแห่งวงการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ยังได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า พระบิดาแห่งการอุดมศึกษาไทยอีกด้วย นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงเป็นพระบรมราชชนกของพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งของพระสกนิกรชาวไทยถึงสองพระองค์ เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในโอกาสครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพ กรมธนารักษ์ได้จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกขึ้นสองแบบ คือเหรียญเงิน แปดร้อย บาท และเหรียญโลหะสีขาว ยี่สิบ บาท โดยทั้งสองแบบมีด้านหน้าเหรียญเป็นพระรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารเรือ และทรงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ส่วนด้านหลังเป็นรูปตาประจำพระองค์ คือพระนามาภิไธย ม ภายใต้พระมหามงกุฎและจักรี และมีข้อความว่า ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี วันพระราชสมภพ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า